อย่างอาจารย์ยกตัวอย่างที่สุพรรณบุรีให้เห็นเลยที่บ้านอาจารย์เองทางสร้างทางเลี่ยงเมืองสุพรรณบุรีทางเลี่ยงเมืองคำว่าทางเลี่ยงเมืองมันต้องกินพื้นที่ไปใช่ไหม เขาต้องออกกฎหมายเวนคืนที่ดินแต่ให้เงินค่ะให้เงินเขาเรียกว่าให้เงินเวนคืน เหมือนกับรัฐบาลซื้อที่ ประชาชนต้องขนย้ายค่ะเพราะว่าอยู่ไม่ได้มันโครงการมันพาดผ่านไงมันพาดผ่านถนนทางเลี่ยงเมืองเนี่ยไปผ่านที่ของคนรู้จักอาจารย์นะอยู่นาลุ่มเลยเขาได้ผลประโยชน์สองครั้งเลยครั้งหนึ่งคือได้ค่าเวนคืน อีกครั้งหนึ่งคือที่สองฝั่งถนนราคาจากราคาไร่ละหมื่นไร่ละแสนเป็นไร่ละล้านน่ะ ขอบคุณข้อมูลดีๆคุณศรีประภาฟังให้จบค่ะวันนี้ฟังให้จบเพราะมันจะมีหัวข้อที่ดินที่สายไฟฟ้าพาดผ่านท่านอย่าได้ไปซื้อ อย่าซื้อค่ะ คนที่เป็นเจ้าของที่ก็อยู่แบบตุ้มๆต่อมๆ เดี๋ยวอาจารย์จะบอกว่า เขาได้เงินค่ะ